เนี่ยชีวิตเมืองนอกมันเป็นอย่างนี้นะ มันไม่ได้สวยหรูนะ คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า ไปทำงานค่าตัวห้าบาทสิบบาท แต่ซื้อของหมดเป็นพัน <laughs> ขาดทุน แต่ไม่หนาวมากค่ะวันนี้ แต่อยากสวยไง อยากใส่ขนขนบ้างไม่ได้ใส่ ไม่ค่อยได้มีโอกาสใส่นะ ซื้อมาแล้วก็แบบอยู่แต่ในตู้อะ
And we kept it in drive all night. We lit the match and we watched it burn out bright. I never thought.
ข้างในเขาก็จะแบบ renovate นะ มันจะสวย อ่ะไปเข้าโบสถ์ ตอนนี้เข้ามาในโบสถ์แล้วนะคะ สวย สนุกไหมครับวันนี้
Sunnmøringer er kjent for å være forsiktig med penger, vet du.
ชอบ ไหมอ่ะ ชอบไหมอ่ะ
Slapp av.
รอด้วยสิดื้อ ดื้อไม่รอแม่เลยนะดื้อ ดื้อไม่รักแม่เหรอ รักเปล่า เออ รักก็รอด้วย เอามานี่ <laughs> มันแกล้งแม่ไอ้หมู รักกันหน่อย หิวข้าวไหมถามหน่อย จากไออาหารคริสต์มาสของนอร์เวย์นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็คือ riskrem นะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมลูกเนาะ เป็นแม่แพ้มาได้นะ ภารกิจนางฟ้า
Open road, I take it in. I do that thing I never did. Let go of fear and just jump in. It's gonna be worth the risk. We're gonna live while we're young, chasing down the sun, gonna drive all night with you. Like birds set free, going where we feel like painting
ของเล่นพี่ดื้อ เปิดอะไรนะ คริสต์มาสเอ่อ calendar นะคะ แล้วก็ได้อย่างเงี้ย ก็จะมีช็อกโกแลตนะ พี่ดื้อก็จะแบบ enjoy เปิดตอนเช้านะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่ง December ไปจนถึงวันคริสต์มาสค่ะ ก็จะได้อย่างละชิ้นทุกวันนะคะ ก็จะมีขนมด้วย ก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะคะ ลูกแม่ดื้อ เดี๋ยวแม่ดื้อทำความสะอาดบ้านก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมากินข้าวแล้วเดี๋ยวแม่ดื้อมาคุยด้วยค่ะ
Fall in love, laugh too much, jump the cliffs, climb mountain tops. Dare to be just who we are and do that thing with all our heart. We're gonna live while we're young, chasing down the sun, gonna drive all night with you. Like birds set free, going where we feel like painting skies with you. Live while we're young, live while we're young.
Live while we're young.
ทำงานบ้านเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกินข้าวกัน เพราะว่าวันนี้มีงานนะคะ พี่ดื้อจะต้องไปเล่นดนตรีที่โบสถ์เดี๋ยวแม่ดื้อจะพาไปดูนะ แต่ว่าโบสถ์อันเนี้ยไม่ได้อยู่แถวบ้านแม่ดื้อนะ อยู่ที่โอเลซุนค่ะ ต้องขับรถไปไกลเลย แล้วก็แม่ดื้อก็จะไปนอนโรงแรมที่โอเลซุนนะคะ วันนี้ก็จะไม่กลับบ้าน เพราะฉะนั้นวันนี้กินข้าวก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวที่เหลือก็จะไปเป็นฝรั่งละ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องกินข้าวก่อนนะคะ ข้าวเช้าของแม่ดื้อก็คือไข่ต้มเลย ขี้เกียจทำกับข้าวอ่ะ แล้วก็เวลาทำทีก็คือทำไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ ไม่ดื้อทำกับข้าวน้อยนะเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันกินหลายๆวันแล้วมันเบื่อ เนี่ยคั่วกลิ้งกระดูกอ่อนก็ยังเหลืออยู่นะ แต่ว่าไม่อยากกินแล้วอ่ะ เพราะว่ากินมาสามวันแล้ว อันนี้ก็จะกินไข่ต้มนะ อันนี้ก็แตงกวาที่เหลืออยู่นะ เนี่ยชีวิตเมืองนอกมันเป็นอย่างนี้นะ มันไม่ได้สวยหรูนะ คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าแม่ดื้อหาตังค์ได้เยอะนะ ถ้าอยู่เมืองไทยก็หาเงินไม่ได้แบบนี้นะคะ ดีอย่างเสียอย่างนะ ไม่มีอะไร perfect เพราะฉะนั้นก็สู้ต่อไปนะคะ ถ้ามีครอบครัวดีสามีดี มันก็อยู่ได้ค่ะ แม่ดื้อก็เดี๋ยวพี่ยิ้มจะมารับตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ ตอนนี้ก็จะ สิบโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวแม่ดื้อจะต้องรีบกินข้าว แล้วก็ไปแปรงฟัน แล้วก็ไปทาปากใหม่นะ จริงๆไม่ได้คิดว่าจะแต่งหน้าก่อนนะ แต่ว่าวันนี้จะถ่ายคลิปก็เลยแต่งหน้าก่อน แล้วก็จะมากินข้าว ตอนนี้แม่ดื้องานไม่ค่อยเยอะค่ะ แม่ดื้อก็เบื่อเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีอะ งานที่ร้านนิ้นเหลอะค่ะ สามเดือนมีหนึ่งกะเอง แล้วกะไม่ใช่กะเต็มเลยนะ แบบสี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมงอย่างเงี้ย และที่สำคัญคือช่วงนี้ของคริสต์มาสมันเยอะ แม่ดื้อเพิ่งไปทำงานมาเมื่อสองวันที่แล้ว ของคริสต์มาสมันกำลังออก ก็มีแต่สวยๆ ไปทำงานค่าตัวห้าบาทสิบบาท แต่ซื้อของหมดเป็นพัน <laughs> ขาดทุน ก็เลยว่าอยากจะหางานใหม่นะคะ แล้วก็งานที่โรงเรียนอนุบาลอ่ะ เขาก็ไม่ค่อยขาดคน แต่มีอาทิตย์นี้ที่แบบคนป่วยเยอะ ก็ปกติก็เดือนหนึ่งสอง สองสามวอล์กถ้าปกติเลยนะ ก็คือ ได้ไปทำงานเดือนหนึ่งประมาณสองสามครั้งแค่นั้นเองค่ะ แม่ดื้อก็หางานยากนะ เพราะว่าแม่ดื้อต้องหางานที่มันแบบว่าเวลาได้กับงานกะดึกของแม่ดื้อ แม่ดื้อก็เลยคิดว่าเดี๋ยวแม่ดื้อจะไปสมัครงานทำความสะอาดนะ ไปทำกับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆแม่ดื้อก็ทำความสะอาด มีแต่คนรวยๆนะ สาวนอร์เวย์ทำความสะอาดอย่าดูถูกนะ รวยทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม่ดื้อจะไปสมัครงานทำความสะอาดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง เพราะว่า ช่วงนี้ใกล้คริสต์มาสอย่างที่บอกนะคะ แม่ดื้อก็อยากทำอะไรที่บ้านให้หลังปีใหม่ไปละ แม่ดื้อจะไป สมัครงานทำความสะอาด อ่ะ แม่ดื้อกินข้าวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จนี่ก็จะไปแต่งตัวใหม่นะคะ เหมือนที่บอกไป เพราะว่าเดี๋ยวพี่ยิ้มจะมารับ แล้วก็จะต้องรีบไปรับ ไปรับพี่ดื้อที่โรงเรียนที่โมลิเดนะคะ แล้วก็ตีรถข้ามไปเมืองโอเลซุนเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดตามเวลานะ ก็จะไปถึงที่โรงแรมนะ วันนี้เราจะไม่กลับบ้านเนาะ อย่างที่เล่าให้ฟัง ก็จะไปถึงโรงแรมก่อนจะไปเล่นคอนเสิร์ตในโบสถ์เนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็จะมีเวลาเก็บตรงนั้นนะคะ ได้เก็บคงเก็บของที่โรงแรม แล้วก็ไปงานคอนเสิร์ตที่โบสถ์นะคะ เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ ตอนนี้ขอกินข้าวกันค่ะ เดี๋ยวพี่ยิ้มจะมารับละ พี่ยิ้มมาแล้วค่ะไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันนะ ไปรับพี่ดื้อที่โรงเรียนนะคะ แต่ว่าแม่ดื้อต้องใส่เสื้อเพิ่มนะ เพราะว่าข้างนอกหนาวนะ แต่ไม่หนาวมากค่ะวันนี้ แต่อยากสวยไง อยากใส่ขนๆบ้างไม่ได้ใส่ ไม่ค่อยได้มีโอกาสใส่นะซื้อมาแล้วก็แบบอยู่แต่ในตู้อะ รับรองอุ่นสะใจเลยเนี่ย ไปไปกันค่ะ
Here comes the train I've been waiting for. Just a step in between me and the door. And all the years before, with a dream in my heart.
Ja, rett ved halv fem.
สวัสดีครับเลยลูก
I see myself standing in the class.
ใส่เข็มขัด
Går det helse, er det ok?
All of a sudden, all these memories are passing like flowers on a casket. I'm leaving it all behind. Every broken heart and a fresh new start. When I worked so hard, I was falling apart. Every memory is a chance to see that struggles just make up the best parts of me. We hit the gas and we kept it in drive all night. We lit the match and we watched it burn out bright. I never thought it could be so good. I had the time of my life, had the time of my, time of my life. I used to fear this train would never show, that I'd be standing out here all alone, with nowhere else to go and nothing to my name. But every broken heart and a fresh new start. When I worked so hard, I was falling apart.
เสียบ ปลั๊กจะได้มีไฟ อันนี้เป็นเตียงเสริมแน่เลยเนี่ย เออ เตียงเสริมของพี่ดื้อ เตียงหนู แล้วเขารูปอะไรเนี่ย ออกกำลังกายเหรอ โยคะเหรอ วิวมองไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวต้องดูพรุ่งนี้นะ วิวอะไรของเขาเนี่ย อันนั้นเป็นทะเลนะ อันนั้นเป็นทะเล แต่มองไม่เห็นนะ ตอนนี้ตอนมืด พี่ดื้อกินยาแก้ไอก่อนลูก เพราะว่าเดี๋ยวหนูต้องไปเป่า เป่าปีหนูอะ อ้าว เปิดไฟครับ ไหนมาให้แม่ไปดูห้องน้ำหน่อย พี่ยิ้มเอาบัตรจอดรถไปจอดไปเสียบไว้หน้ารถนะคะ เพราะว่าในเมืองเนี่ย การจอดรถมันจะเป็นการจอดรถเสียเงินนะ ในตึกจอดรถเขาก็จะมีหลายๆบริษัทที่จ่ายเอ้ยเพราะว่าในเมืองอ่ะมันจะมีหลายๆบริษัทที่เขาแบบว่าเช่าสถานที่จอดรถให้พนักงานด้วยนะคะ โรงแรมก็เหมือนกัน ก็ในเมืองที่มันหายากนะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเอาไปเอาใบจอดรถไปเสียบไว้ที่หน้ารถเขาจะได้รู้นะคะ ว่าเราเป็นลูกค้าของโรงแรม โอเคแม่ดื้อขอนั่งแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบนาทีนะ กว่าที่เราจะได้เดินไปที่โบสถ์นะคะ โบสถ์ก็ไม่ไกลนะคะ เพราะว่าเรา เลือกโรงแรมที่ใกล้กับโบสถ์เพื่อที่จะได้เดินไปได้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมากินข้าวที่โรงแรมตอนเย็นนะคะ เพราะว่า เออน่าจะเลิกประมาณสามทุ่มอะร้านอาหารก็จะปิดสี่ทุ่มนะที่นอร์เวย์ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากเดินไม่อยากไปทางไหนแล้วนะคะ มันหนาว ก็กินที่โรงแรมให้มันเสร็จเลย เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อถ่ายให้ดูค่ะ นี่คือโรงแรมที่เราพักกันนะคะ เพิ่งเดินออกมาแล้วก็ข้ามถนนมาเดินฝั่งนี้นะคะไป เดี๋ยวเราจะไปที่โบสถ์พี่บอกว่าไม่ไกลนะ เมื่อกี้แม่ดื้อมองออกมาจากหน้าต่างของตรงห้องโถงโรงแรมก็ไม่ไกลค่ะ แต่ขึ้นโคกนะ ดีว่าถนนไม่ลื่นนะคะ ไม่ได้หนาวติดลบประมาณ สามสี่ องศา ไม่หนาวมากค่ะ นี่แหละค่ะโบสถ์ที่เราจะมากันแม่ดื้อเดินขึ้นโคกมาหอบหอบเลยนะ เหนื่อยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าไม่ค่อย <laughs> เหนื่อยไหมพี่ยิบเหนื่อยไหม พี่ไม่เหนื่อย พี่บอกให้แม่ดื้อถ่ายบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเก่าที่สวย บ้านเขาแต่เราชมนะคะ บ้านเก่าก็จริงแต่ข้างในนี่ทันสมัยนะ เพราะว่าในนี้มันเป็นเขตเมือง ไม่เหนื่อย ข้างในเขาก็จะแบบ renovate นะมันจะสวย อ่ะไปเข้าโบสถ์ ตอนนี้เข้ามาในโบสถ์แล้วนะคะ สวย ข้างนอกเขากำลังปรับปรุงนะ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมนะ วันนี้มีคอนเสิร์ตเขาขายบัตรด้วยนะคะ คนก็เริ่มเข้ามากันแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวตอนพี่ดื้อเล่นคอนเสิร์ตแม่ดื้อถ่ายให้ดูอีกรอบนึงค่ะ <laughs> บริษัทพี่ยิ้มนะเป็นสปอนเซอร์ ปอนสปอนเซอร์พอลูกนั่นแหละ ไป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 เดี๋ยวชาวบ้านเขาตกใจนะคะมัวแต่พูดอยู่ในโบสถ์เนี่ย สวย นักร้องที่ใส่ชุดแดงนะคะ ชื่อว่าฮอนเนสเซอร์โวก็เป็นนักร้องของนอร์เวย์นะคะ เขาก็มาได้รับเชิญมาร้องเพลงในโบสถ์ค่ะ ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังคุยกับมิตรรักแฟนเพลงของนางอยู่นะคะ แล้วก็คนอื่นๆก็เก็บของกันค่ะ อันนี้เป็นหลุมศพนะคะ ที่เขามาจุดไฟไว้ หน้าโบสถ์พิมพ์กับพี่ดื้อไปแล้วค่ะโอ้หนาว พิมพ์บอกไม่หนาว แต่แม่ดื้อว่าหนาวอะลมมันพัดมาโดนนะ เย็นนะแข้งเพราะว่าแม่ดื้อใส่กางเกงมาแค่ตัวเดียวนะไม่ได้ใส่อะไรนะกางเกงขนแกะข้างใต้กางเกงอีกทีนึงค่ะมันมืดแล้วเนาะมันก็เลยมันก็เลยเย็นตอนลงนี่ง่ายค่ะเพราะว่าลงโคกค่ะ สนุกไหมครับวันนี้
Sunnmøringer kjent å være forsiktig med penger, vet du.
ชอบ ไหมอ่ะ ชอบไหมอ่ะ
Slapp av.
ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะบนเขาเขามีหัวใจอยู่บนนู้นอ่ะเขาเอาไฟไปติดไว้บนภูเขาโอ้หนาวหนาวหนูไม่หนาวเหรอลูกพี่ดื้อส่ายหัวนะคะบอกไม่หนาวแต่แม่หนาวขนาดว่าแม่ดื้อเป็นคนขี้ร้อนนะในบรรดากลุ่มเพื่อนๆแม่ดื้อที่มาอยู่นอร์เวย์ด้วยกันเนี่ยแม่ดื้อไม่ไม่ใช่คนขี้หนาวนะเพื่อนแม่ดื้อหนาวกว่าแม่ดื้อ ไปด้วยไปด้วย รอด้วยสิดื้อ ดื้อไม่รอแม่เลยนะดื้อดื้อไม่รักแม่เหรอ รักเปล่า เออรักก็รอด้วย พาพี่ดื้อมาเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะเพราะว่าไม่อยากใส่เสื้อขาวเอามานี่ <laughs> มันแกล้งแม่ไอ้หมู รักกันหน่อย หิวข้าวไหมถามหน่อย
Jo, ครับครับ
หิวข้าวเอาไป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 พ่อหิวข้าว <laughs> ไปเดี๋ยวอาหารที่โรงแรมนะคะวันนี้เขาจะมี juletapas ก็คือมีอาหารคริสต์มาสนะคะแล้วก็มี tapas tapas ก็คือเป็นอาหารเป็นคำๆอะค่ะก็คือให้เรากินแบบบุฟเฟ่ได้เลยนะคะจะตักกี่รอบก็ได้เขาคิดเป็นรายหัวอยู่แล้วแต่ว่าแม่ดื้อไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะเพราะว่าพี่ยิ้มเนี่ยจ่ายตังค์ตั้งแต่ตอนที่เรามาเช็คอินกับ reception แล้วค่ะอาหารเขาก็มีหลากหลายนะคะแล้วก็อาหารคริสต์มาสของนอร์เวย์เนี่ยก็คือเขาจะกินแกะเค็มเนื้อแกะเค็มเขาก็จะเอาเนื้อแกะนะคะไปนึ่งเอาไปแช่น้ำเอาไปนึ่งจนมันแบบว่าเนื้อมันเปื่อยหน่อยนึงค่ะแล้วก็จะกินกับหัวโครบี้บดแล้วก็กินกับมันแล้วก็กินกับเอ่อกะหล่ำปลีสีแดงที่เอาไปดองน้ำส้มนะแต่ตอนนี้แม่ดื้อก็เอาของพวกทาปัสมากินก่อนนะคะแล้วก็นี่ค่ะได้ชีสเนยแข็งมาอันนี้ก็จะแบบกลิ่นแรงๆแต่ว่ามันอร่อยนะกลิ่นเหม็นเหมือนปลาร้าเลยค่ะแม่ดื้อก็เลยแบ่งให้พวกพี่ยิ้มแล้วก็ให้พี่ดื้อได้ดมด้วยนะคะพิมก็กัดชิมไปพิมก็บอกว่าอร่อยนะคะเนยแข็งอันนี้แม่ดื้อก็ชอบนะแต่ว่ามันมีหลายอย่างให้กินไงก็เลยแบบชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อยถ้าเกิดกินเยอะๆหลายๆอย่างแล้วเดี๋ยวมันจะกินอย่างอื่นไม่ได้นะคะอันนี้ก็คือเอามาเป็น starter ของแม่ดื้อก่อนค่ะแล้วก็แม่ดื้อก็ไปเอาจานที่สองเนี่ยแม่ดื้อก็ไปเอาเป็นอาหาร jul นะคะก็อาหารคริสต์มาสนะคะภาษานอร์เวย์คริสต์มาสเขาจะใช้คำว่า jul แล้วก็เจอสตรอเบอรี่อร่อยด้วยค่ะเป็นสตรอเบอรี่นำเข้านะคะเพราะว่าสตรอเบอรี่นอร์เวย์เนี่ยปลูกไม่ได้แล้วช่วงนี้เพราะมันหนาวนะคะก็สดดีค่ะกรอบอร่อยแม่ดื้อก็กินไปหลายลูกเลยค่ะส่วนอาหารคริสต์มาสแม่ดื้อก็กินหน่อยเดียวไม่ได้กินเยอะนะคะเพราะว่ามันเลี่ยนค่ะมันมันเยอะพี่ยิ้มกับพี่ดื้อก็นั่งกิน enjoy กันใหญ่เลยแม่ดื้อก็แอบถ่ายลูกนะคะมีความสุขค่ะโดนแม่แอบถ่าย แอบดูผู้ชายสุดที่รักของแม่ดื้อมีอยู่หน่อเดียวนี่แหละค่ะ ในร้านอาหารเนี่ยเขาเปิดเพลงแม่ดื้อก็กลัวจะโดนเรื่องเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ ก็เลยต้องปิดเสียงไว้แล้วก็มาพากย์เสียงทับเอา เสร็จแล้วแม่ดื้อก็กินขนมด้วยนะคะ แต่ว่าพี่ยิ้มแล้วก็พี่ดื้อเนี่ยกินขนมไม่ได้ กินของหวานต่อไม่ได้ เพราะว่าอิ่มจากไออาหารคริสต์มาสของนอร์เวย์นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็คือ riskrem นะคะ ก็คือเป็นข้าวเปียกของนอร์เวย์เอาข้าวไปต้มใส่นม แล้วก็เอามาตีใส่ครีม แล้วก็เอามากินกับซอสสตรอเบอรี่นะคะ ก็อร่อยดีมันก็จะแบบหวานๆ มันๆ อมเปรี้ยวแม่ดื้อชอบกินนะอ้วนดีนักแลค่ะ ตอนนี้แม่ดื้อกลับมาที่ห้องแล้วนะ พี่ยิ้มออกไปดื่มต่อไปบาร์แม่ดื้อไม่ไปด้วยแล้วนะ หนาว กลับมาที่ห้องแล้วก็ พักผ่อนล้างหน้าแปรงฟันเนี่ย แต่ไม่อาบน้ำแล้วนะ พรุ่งนี้ค่อยอาบค่ะวันนี้อาบแล้วเมื่อเช้า ง่วงนอนนะวันนี้ทั้งวันเลย กิจกรรมลูกเนาะ เป็นแม่แพ้ปะได้นะ ภารกิจนางฟ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ดื้อก็มีอีกโบสถ์หนึ่งนะคะ ที่อำเภอบ้านแม่ดื้อ โบสถ์ที่เวสเนส พรุ่งนี้เดี๋ยวเรากินข้าวที่โรงแรมตื่นมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อเสื้อหาซื้อเสื้อเชิ้ตสีขาวให้พี่ดื้อใหม่ <laughs> เพราะว่ามันเริ่มตึงที่พุงแล้วที่พี่ดื้อใส่อยู่นางก็กินแซ่บก็เลยจะต้องไปอัปเกรด อัปเดตเสื้อแบบใหญ่ขึ้นนะคะ อ่ะแม่ได้ขอแต่งตัวเอ้ยไม่ใช่ขอล้างหน้าแล้วก็จะไปนอนแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ